สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับครูนุ้ยเช่นเคยนะคะ ในรายวิชา DML วันนี้เราจะเรียนรู้กันเกี่ยวกับการใช้งานซอฟต์แวร์เบื้องต้นค่ะ สำหรับจุดประสงค์การเรียนรู้ในวันนี้มีดังนี้ค่ะ ข้อที่ 1 นักเรียนบอกความหมายของซอฟต์แวร์ได้ ข้อที่ 2 นักเรียนสามารถเลือกใช้ซอฟต์แวร์ประยุกต์ให้เหมาะสมกับงานได้ ทีนี้ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้เนื้อหานะคะ เดี๋ยวเรามาลองตอบคำถามของครูนุ้ยก่อนนะคะ คำถามของครูนุ้ยมีอยู่ว่า ข้อใดคือภาพอุปกรณ์เทคโนโลยีทั้งหมด ระหว่างข้อ A หรือข้อ B นักเรียนเขียนคำตอบลงในสมุดเลยค่ะ นักเรียนได้คำตอบแล้วใช่ไหมคะ คำตอบที่ถูกต้องก็คือ ข้อ A นั่นเองนะคะ เด็กๆตอบถูกกันใช่ไหมคะ เก่งมากค่ะ ทีนี้มาดูหัวข้อที่เราจะเรียนรู้ในวันนี้กันนะคะ ก็จะมีความหมายของซอฟต์แวร์ ประเภทของซอฟต์แวร์ การเข้าและการออกจากโปรแกรมนะคะ มาดูกันค่ะ อุปกรณ์เทคโนโลยีคืออะไร นักเรียนรู้จักไหมคะ คำว่าอุปกรณ์เทคโนโลยี เดี๋ยวเรามาช่วยกันแยกทีละคำก่อนนะคะ อันแรกอุปกรณ์ก็คือ เครื่องมือที่ช่วยในการทำงาน ส่วนคำว่าเทคโนโลยีก็คือ สิ่งที่มนุษย์พัฒนาขึ้นมา เพื่อช่วยในการทำงานหรือแก้ปัญหาต่างๆ นั่นเองค่ะ ทีนี้เมื่อนำคำว่าอุปกรณ์และเทคโนโลยีมารวมกัน ความหมายของมันก็คือ เครื่องมือที่มนุษย์พัฒนาขึ้นมา เพื่อช่วยในการทำงานหรือแก้ปัญหาต่างๆ นั่นเองค่ะ เด็กๆรู้จักซอฟต์แวร์ไหมคะว่าคืออะไรและทำงานอย่างไร เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ซอฟต์แวร์ก็คือโปรแกรมที่ทำหน้าที่เป็นตัวเชื่อมระหว่างผู้ใช้งานเครื่องคอมพิวเตอร์ และเครื่องคอมพิวเตอร์นั่นเองค่ะ ต่อไปมาดูประเภทของซอฟต์แวร์กันค่ะ นักเรียนเคยใช้ซอฟต์แวร์อะไรกันบ้างคะ นักเรียนจำได้ไหมคะ ซอฟต์แวร์ที่เราเคยใช้งานกันนะคะ จะมีด้วยกัน 2 ประเภทก็คือ 1. ซอฟต์แวร์ระบบ 2. ซอฟต์แวร์ประยุกต์ ค่ะ เรามาดูประเภทที่ 1 กันก่อนนะคะ ก็คือซอฟต์แวร์ระบบ เป็นโปรแกรมที่ทำหน้าที่ควบคุมการทำงานของเครื่องคอมพิวเตอร์นะคะ เช่น Windows Mac OS และนี่นะคะก็คือหน้าตาของระบบปฏิบัติการ Windows 10 ค่ะ ต่อไปนะคะ นี่ก็จะเป็นระบบปฏิบัติการของ Mac OS ค่ะ ต่อไปเดี๋ยวเรามารู้จักกับระบบปฏิบัติการของสมาร์ทโฟนกันบ้างนะคะ ที่ครูนุ้ยยกตัวอย่างมาให้ดูก็คือระบบปฏิบัติการ iOS อีกอันหนึ่งก็คือ ระบบปฏิบัติการ Android เป็นต้นนะคะ ต่อไปก็คือซอฟต์แวร์ประเภทที่ 2 นั่นก็คือซอฟต์แวร์ประยุกต์นะคะ เป็นโปรแกรมที่ทำให้เครื่องคอมพิวเตอร์ทำงานเฉพาะอย่างตามความต้องการของเรา เช่น โปรแกรมประมวลผลคำ โปรแกรมกราฟิก โปรแกรมนำเสนอ เป็นต้นนะคะ มาดูที่โปรแกรมแรกก่อนนะคะ ก็คือโปรแกรมประมวลผลคำ เป็นโปรแกรมที่ใช้ในการสร้างเอกสารและการทำรายงาน เช่น Microsoft Word และ Notepad เป็นต้นนะคะ และนี่ก็คือตัวอย่างที่เราใช้โปรแกรม Microsoft Word ในการสร้างเอกสารหรือสร้างชิ้นงานนะคะ ต่อไปนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างการใช้โปรแกรมประมวลผลคำนั่นก็คือโปรแกรม Notepad นั่นเองค่ะ ต่อไปมาดูโปรแกรมที่ 2 ก็คือโปรแกรมกราฟิกนะคะ เป็นโปรแกรมที่ใช้ในการสร้างภาพ หรือวาดภาพและก็ตกแต่งรูปภาพนะคะ ยกตัวอย่างเช่น โปรแกรม Paint และโปรแกรม Photoshop นะคะ อันนี้ก็คือตัวอย่างการวาดภาพจากโปรแกรม Paint นะคะ ต่อไปมาดูตัวอย่างการตัดต่อภาพจากโปรแกรม Photoshop นะคะ ค่ะ แล้วก็มาถึงโปรแกรมสุดท้ายนั่นคือโปรแกรมนำเสนอนะคะ เป็นโปรแกรมที่ใช้ในการนำเสนอข้อมูล หรือนำเสนอเรื่องราวต่างๆที่เราต้องการนะคะ ยกตัวอย่างเช่น โปรแกรม PowerPoint และ
Prezi นะคะ
และนี่ก็คือตัวอย่างของชิ้นงานที่ครูนุ้ยสร้างงานนำเสนอขึ้นมาจากโปรแกรม PowerPoint นะคะ เราก็จะเอาไว้สร้างผลงานนำเสนอข้อมูลที่เราต้องการอยากนำเสนอหรือนำเสนอให้ผู้อื่นได้รับรู้ด้วยนะคะ ก็จะมีหน้าตาแบบนี้เลยค่ะ ซึ่งเป็นโปรแกรมที่เราสามารถกดเล่นได้เหมือนภาพวิดีโอเลยนะคะ ทีนี้ตัวอย่างโปรแกรม
Prezi
ก็จะคล้ายๆกับโปรแกรม PowerPoint ค่ะ สามารถสร้างงานนำเสนอได้เหมือนกันทุกอย่างเลยนะคะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูการเข้าและการออกจากโปรแกรมกันนะคะ เมื่อนักเรียนจะใช้งานคอมพิวเตอร์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการสร้างชิ้นงาน หรือการเปิดใช้โปรแกรมต่างๆนะคะ เมื่อนักเรียนเปิดใช้เสร็จแล้ว นักเรียนก็จะต้องปิดให้ถูกต้องด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีในการเข้าโปรแกรมหรือเปิดโปรแกรมกันก่อนนะคะ ตัวอย่างการเปิดโปรแกรม Paint นะคะ วิธีที่ 1 นะคะ เราสามารถเปิดโปรแกรมได้จากไอคอน หรือสัญลักษณ์ของโปรแกรม Paint ที่อยู่บนหน้าเดสก์ท็อปเลยนะคะ โดยเลื่อนตัวชี้เมาส์ไปชี้ที่
Shortcut Icon
Paint และดับเบิลคลิกหรือคลิกเมาส์2ครั้งเร็วๆนั่นเองนะคะ แล้วโปรแกรมก็จะเปิดขึ้นมาให้เราสามารถใช้งานได้ค่ะ ต่อมาวิธีที่ 2 นะคะ ให้สังเกตสัญลักษณ์ของโปรแกรม Paint ที่อยู่ที่แถบ Taskbar นะคะ ถ้าสมมุติว่าเราคลิกขวาแล้วเลือกเป็น Pin to Taskbar นะคะ ไอคอนของโปรแกรม Paint ก็จะมาอยู่ที่ Taskbar ด้านล่างตรงนี้ ซึ่งในแถบ Taskbar ตรงนี้นะคะ โปรแกรมทุกโปรแกรมเราสามารถเปิดใช้งานได้ โดยการคลิกเมาส์แค่ครั้งเดียวเท่านั้น โปรแกรมก็จะเปิดขึ้นมาได้เลยนะคะ ส่วนวิธีที่ 3 นะคะ เราสามารถกดที่ปุ่มเมนู เลือก Start Menu นะคะ แล้วเลื่อนหาโปรแกรม Paint ค่ะ ซึ่งโปรแกรม Paint จะถูกจัดเก็บไว้ที่ Windows Accessory นั่นเองนะคะ เราก็สามารถคลิกที่โปรแกรม Paint และเปิดขึ้นมาใช้งานได้เลยค่ะ ทีนี้มาดูวิธีที่ 4 วิธีสุดท้ายนะคะ เราสามารถกดที่แว่นขยายหรือปุ่ม Search โดยการพิมพ์ชื่อโปรแกรม Paint หรือบางทีเราพิมพ์แค่ตัว P ตัวเดียวนะคะ ก็จะขึ้นโปรแกรมมาให้เราเลือกเลยค่ะ ถ้าเกิดมีโปรแกรมไหนที่ใช้ชื่อเป็นโปรแกรม P เหมือนโปรแกรม Paint นะคะ มันก็จะแสดงชื่อหลาย ๆ โปรแกรมขึ้นมาพร้อมกัน เพราะฉะนั้นเด็กๆจะต้องดูสัญลักษณ์ของโปรแกรมและชื่อของโปรแกรมให้ถูกนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูวิธีการออกจากโปรแกรม Paint หรือการปิดโปรแกรม Paint หลังจากที่เราไม่ใช้งานแล้วนะคะ โดยวิธีที่ 1 เราสามารถกดไปที่ไฟล์หรือแฟ้ม แล้วเลือกที่เมนู Exit หรือออกนั่นเองนะคะ แค่นี้โปรแกรมก็จะถูกปิดไปค่ะ หรือวิธีที่ 2 ก็คือสามารถคลิกที่กากบาทมุมบนขวามือของหน้าจอได้เลยนะคะ โปรแกรมก็จะถูกปิดเช่นกันค่ะ ค่ะสำหรับกิจกรรมการเรียนรู้ในวันนี้ก็จบลงไปแล้วนะคะ ทีนี้นักเรียนอย่าลืมทบทวนความรู้กันนะคะ เดี๋ยวเราไปสรุปความรู้ที่เราได้เรียนไปในวันนี้พร้อมๆกันเลยนะคะ อุปกรณ์เทคโนโลยีก็คือเครื่องมือที่มนุษย์พัฒนาขึ้นมานะคะ เพื่อช่วยในการทำงานหรือแก้ปัญหาต่างๆค่ะ ซอฟต์แวร์แบ่งออกเป็น 2 ประเภทด้วยกันก็คือ ซอฟต์แวร์ระบบกับซอฟต์แวร์ประยุกต์นะคะ สำหรับในคาบเรียนนี้นะคะ ครูนุ้ยมีทดสอบท้ายคาบให้นักเรียนทำค่ะ 1. ให้นักเรียนเขียนคำตอบในช่วงกิจกรรมเก่งจัง ลงในสมุดทั้งหมด 5 ข้อนะคะ ซึ่งกิจกรรมจะอยู่ท้ายบทเลยค่ะ 2. ให้นักเรียนถ่ายรูปภาพส่งการบ้านค่ะ 3. นักเรียนส่งการบ้านในบทเรียนออนไลน์ หัวข้อส่งการบ้านได้เลยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปทำกิจกรรมกันเลยค่ะ ช่วงเก่งจัง คำชี้แจงสำหรับกิจกรรมในครั้งนี้นะคะ ให้นักเรียนทำเครื่องหมายถูก ข้อที่กล่าวถูก และทำเครื่องหมายผิด ข้อที่กล่าวผิดนะคะ คำถามข้อที่ 1 ของครูนุ้ยก็คือ อุปกรณ์เทคโนโลยีคือเครื่องมือที่มนุษย์พัฒนาขึ้น ถูกหรือผิดคะ ต่อไปข้อที่ 2 นะคะ ซอฟต์แวร์มีด้วยกันอยู่ 3 ประเภท ถูกหรือผิดคะ เด็กๆเขียนคำตอบได้เลยค่ะ ต่อไปข้อที่ 3 นะคะ ซอฟต์แวร์ประยุกต์ คือโปรแกรมที่ทำหน้าที่ให้เครื่องคอมพิวเตอร์ทำงานเฉพาะอย่าง ถูกหรือผิดคะเด็กๆ เขียนคำตอบได้เลยค่ะ ข้อที่ 4 โปรแกรม Microsoft Word เป็นโปรแกรมนำเสนอ ถูกหรือผิดคะ เด็กๆเขียนคำตอบลงไปได้เลยค่ะ ข้อสุดท้ายข้อที่ 5 นะคะ โปรแกรม Paint เป็นโปรแกรมกราฟิก ถูกหรือผิดคะ เด็กๆเขียนคำตอบได้เลยค่ะ เด็กๆทำกิจกรรมเสร็จ 5 ข้อแล้วใช่ไหมคะ อย่าลืมถ่ายรูปภาพและส่งงานครูนุ้ยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ